สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับ เลขวิ่งนะคะเมื่อวานอาจารย์ให้เลขวิ่งบนแล้วก็2ตัวบนเนาะ วันนี้ก็จะให้เลขวิ่งล่างนะคะ ก็พี่น้องก็ไปหาหยิบจับซื้อลอตเตอรี่กันเอาแล้วกันเนาะจัดกันเอาว่าชอบเลขอะไรเนาะรีบซื้อรีบจ่าย แล้วก็จะได้รีบรับ ก็ พี่น้องท่านใดอยากเข้า VIP ก็เตรียมได้เตรียมตัวได้ไม่ต้องรอช้าเพราะว่าเลข VIP อาจารย์ทำไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมส่งนะคะ ก็พี่น้องก็รอ VIP ก็ตั้งหน้าตั้งตารอ นะคะ แล้วก็เลขเหมือนเดิมนะจัดหนักจัดเต็มสีแดงจัดตามกำลังทรัพย์ก็คือสีน้ำเงิน สีแดงสีน้ำเงินถ้าพี่น้อง ไม่ได้คิดอะไรมากก็จัดเท่ากันก็ได้นะคะ ไม่ต้องอะไรมากเลข5หางเนาะ ก็ไม่ต้องอะไรมากก็จัดตัวเท่ากันดีกว่าไปลาว 20-30 ตัวเนาะอันนี้ก็เลขอาจารย์ก็จะให้สีแดงแบบนี้5หางนะคะแล้วก็มีสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์ แล้วก็3ตัว ที่แล้ว3ตัวพลาดขออภัยเพราะว่าให้594 ไม่ได้ให้894เนาะ ถ้า894ด้วยก็ ปังมาก ทีนี้ว่าเห็นว่า8เห็น5มันเด่นเนาะ8ก็คิดว่าคงยังไม่มาหลักร้อย อ่ะเริ่มกันใหม่งวดนี้ก็ อยากจะให้ปังได้3ตัวเนาะ3ตัวด้วย2ตัวด้วยบนล่างวิ่งก็เหมือนเดิมนั่นแหละ <coughs> แต่จะเข้า2ตัวไหมก็ไม่ทราบเพราะงวดที่แล้วเข้าไปแล้ว2ตัวเนาะ โหงวดที่แล้วนี่ใครวิ่งนี่สุดยอดนะ <coughs> ได้ทั้ง2ตัว1,000ก็ได้1,000ได้ 5,000 6,000 ประมาณนั้นนะเนาะ เพราะว่ามัน3เท่า4เท่าอะไรก็3เท่าได้ 6,000 ก็ต้องเหลือ 5,000 4,000 ประมาณนั้นเนาะ ไม่รู้อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็อยากให้เล่นรัฐบาลมากกว่าเนาะได้3ตัวตรงก็โอเคนะคะ อ่ะมาแล้วเลขล่าง ก็ดีใจนะเห็นพี่น้องคอมเมนต์เข้ามากันคุยกันกระนุ้งกระนิ้งอยู่ใต้โพสต์ใต้YouTube ของอาจารย์ ก็แล้วก็ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจกันนะคะอ่ะแคปได้เลยนะคะ1 2 3 4 5อ่ะบอกตัวเลขเนาะเพราะว่า ลูกศิษย์อาจารย์เขามี ปัญหาทางสายตาเนาะได้แต่ฟัง ก็ล่างก็มีวิ่ง6วิ่ง5นะคะตัวรองก็มี3มี8มี7มี0มี4อ่ะอันนี้ก็คือล่าง พี่น้องบางท่านก็อาจจะไขว้ไปไขว้มาก็ได้นะเลขมันก็อยู่ตรงนี้แหละ3ตัวเนี่ย2ตัว ไขว้เอาทำเอานะคะถ้าไม่อยากทำอะไรก็เข้ามาเป็นสมาชิก VIP ก็จัดให้นะคะอาจารย์จัดให้เลย5หางอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเนาะ ก็ ใครอยากได้อะไรอาจารย์ก็คุยไปแล้วก็เอาวางไว้ให้แล้วกันเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 5พี่น้องเพราะว่าจะมีก็จะมีงานอะไรต่ออะไรก็ตื่นตี 5ก็เหมือนยังไม่ตื่น <laughs> เดินไปที่ครัว หลับหูหลับตาเสียบปลั๊กกาแฟ จริงนะร่างกายเนี่ยสมองมันสั่งการไว้ตลอดว่าเราต้องดื่มกาแฟ พอกาแฟเข้าไป ดื่มเข้าไปเท่านั้นนะ ความกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงนี่มันปิ้งขึ้นมาทันทีเนาะแล้วก็ทำนู่นทำนี่ ก็ คือมันสดชื่นอะเนาะแล้วก็เรียบร้อย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกคนเป็นไหมเป็นเหมือนอาจารย์ไหมคะ เนาะเป็นก็ทักเข้ามาคุยกันหน่อย อันนี้ก็บนเนาะ พี่น้องก็ ตามนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะมีสายเข้าเนี่ยตอนเนี้ย อาจารย์ก็ยังรับไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมัน ถ้ารับเดี๋ยวพี่น้องก็จะขาดช่วงขาดตอน ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวโทรกลับแล้วกันเนาะอ่ะพี่น้องแคปเอาไว้นะเผื่อจะได้หากันเจอ เดี๋ยวเขาก็คงวางมันบังอยู่เนาะไม่รู้บังพี่น้องเปล่า อ่ะอันนี้ถ้าอยากจะเข้าสมาชิก VIP หรืออะไรก็แล้วแต่ทักเข้ามานะคะทักเข้ามาตามนี้เนาะ 0945985978 แล้วก็ 0624513242 ไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกรพี่น้องแคปเอาไว้เผื่อว่าพี่น้องเข้ามา VIP จะได้ไม่ต้องมานั่งถามนั่งจดบางทีกลัวผิดกลัวเพี้ยนเนาะอันนี้มันอยู่ในนี้เลยก็พี่น้องก็จัดเอานะคะ อ่ะแล้วก็ วิ่งบนเนาะวิ่ง8กับ9อุ้ยอันนี้อันเก่า วิ่ง0กับ9อาจารย์จำเลข9วิ่ง0กับ9แล้วก็รองลงมาก็มี5มี7มี4มี8มี2มี1ประมาณนี้นะคะ อ่ะพี่น้องก็จัดไปเนาะแล้วก็หลัก2ตัวก็ล็อก0กับล็อก9พี่น้องก็เลือกเอาใช้วิจารณญาณนะคะเลือกเอาว่าจะเอาอ่านแบบไหนเนาะอ่ะตามนี้นะอาจารย์ก็จะคุยประมาณ10นาทีนะ10นาทีเพราะว่าบางทีกลัวจะมีเรื่องด่วน จากผู้ป่วยหรือว่าจากโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ คุยไปก็จะเป็นกังวลไปเนาะอันนี้ข้างบนนะ3ตัวบนหลักร้อยบางทีมันก็อาจมาหลักหน่วยหลักสิบหลักอะไรก็ได้เหมือนว่าที่แล้วก็มาหลักสิบเนาะ พี่น้องก็ เล่นแล้วก็อย่าลืม3ตัวหน้า3ตัวท้ายอันนี้เข้าดีบอกก่อนเนาะ ชุดคัดเล่นก็เหมือนกันพี่น้องชุดคัดเล่นพี่น้องก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะ นี่ชุดคัดเล่นพี่น้องก็คัดเอาว่าจะเอาเลขอะไรนะคะเลขอะไรที่แล้วถ้าบนก็จะเป็น8เป็น มันออก8 8 9 4เนาะก็จะเล่นคัดถ้าคัดได้ล็อก4ล็อก9ก็โชคดีไปนะมี แล้วก็4ก็จะมีล่างด้วยอะไรเงี้ยพี่น้องก็เล่นได้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่น้องก็แคปได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากได้อะไรนะอยากได้สูตรโต๊ดอยากได้สร้อยข้อมือหรืออยากได้เป็นปีเสียเป็น เกี่ยวกับโชคลางโชคลาภอะไรก็ทักเข้ามาหรืออยากได้กาแฟไปลดความอ้วนกาแฟอาจารย์ก็บอกทุกวันน่ะแต่ไม่รู้ว่า ลูกศิษย์อาจารย์นี่จะมีหุ่นเพียวๆกันทั้งหมดเลยหรือไงไม่ทราบไม่มีคนอ้วนเลยใช่ไหม ถ้ามีคนอ้วนก็ไว้ใจอาจารย์นะไม่ต้องกลัวว่าจะทานแล้วจะปากชาลิ้นชาเป็นนู่นนี่มันเป็นผลไม้30กว่าชนิดแต่พี่น้อง31ชนิดพร้อมกาแฟเนาะ ทำจากหญ้าหวานทำให้เป็นรสหวานรสชาติกลมกล่อมความมันก็คืออะโวคาโดแล้วก็ผลไม้ที่มีรสออกมันมันจะมันจะหวานพอดีเลยแล้วก็ไม่ออกรสเปรี้ยวนะกาแฟถึงแม้ว่าจะมี ผลไม้เปรี้ยวอยู่ในนั้นก็ตามนะ เช่นลูกพรุนแห้งลูกพรุนแห้งเนี่ยมันก็จะออกหวานนะแต่ว่าทานไปเยอะมันจะเป็นยาถ่ายยาระบายทันทีแล้วก็มะขามป้อมอะไรสักอย่างที่เขาใส่ไปให้มันได้สมดุลน่ะ คือทานไปไม่มีรสชาติที่มันออกเปรี้ยวออกมันออกอะไรมันจะรสชาติพอดีมากกลิ่นก็จะหอมกาแฟปานกลางไม่เยอะ คือใครที่ชอบที่อยากรสชาติเข้มข้นเนี่ยก็ กาแฟบดใส่เข้าไปแค่นั้นเอง เนาะ <coughs> ก็ตามนั้นนะ อาจารย์ก็เข้ามาบอกตรงนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้อาจารย์ยังติดค้าง สองตัวล่างนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเข้ามาอีกพรุ่งนี้เนาะแล้วถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรอีกแล้วก็เพิ่มเติมอะไรอีกอาจารย์ก็จะเข้ามาบอกเนาะอย่าลืมอยากจะมีของฝากกะปิหวานอย่างหวานอย่างไม่หวานก็มีจากใต้แท้ๆนะคะรสชาติดีมากแล้วก็อาจารย์นะนั่งจิ้ม ที่บ้านอาจารย์จะมีมะม่วง มะม่วงเป็นแล้วก็มะเหมี่ยวอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะทานเอามาจิ้มกับกะปิโอ้โหอร่อยมากพี่น้อง เรียกว่าเจอเปรี้ยวนี่เจอพวกนี้ตัดไปนี่ตาสว่างอร่อยเลยรสชาติดีมากเนาะแล้วก็ใครอยากได้เป็นพวกเกี่ยวกับวิตามินซีหรือวิตามินบีหรือแคลเซียมอะไรก็ทักกันเข้ามานะวิตามินดีเนี่ยมันจะมีแคลเซียมในตัว แล้วก็เป็น วิตามินที่เป็น วิตามินเหลวนะวิตามินเหลวแล้ว ทานไปนี่มันจะได้ 100% เลยวิตามินซีก็เหมือนกันเพียวๆพี่น้อง 100% เรียกว่าทานไปนี่ มันแก้อนุมูลอิสระพวกเกี่ยวกับไวรัสทั้งหลายทั้งปวงอยู่แล้วเนาะมันไปฆ่าพวก กรดพวกอะไรที่มัน เราทานเข้าไปพวกแป้งพวกอะไรเยอะแยะอย่างนั้นน่ะเนาะแล้วก็ทำให้คอลลาเจนร่างกายกระชับจากเหี่ยวๆอะไรเงี้ยพอได้พวกนี้เข้าไปมันก็จะกระชับนะเนี่ย อาจารย์เนี่ย อีก2 ปีเนาะ70แต่พี่น้อง มาลองแข่งเดินกันเถอะอาจารย์ไม่กลัวเลยจะกี่รอบก็แล้วแต่ไม่มีอาการเหนื่อยไม่อะไร คือเราร่างกายแข็งแรงเนาะไม่ต้องไปเดิน ถือไม้เท้าข้างหนึ่งเวลาใครเขาไหว้ก็ยกมือข้างเดียวเหมือนเส้าหลินไม่เอาไปไหนต้องนำหน้าเขาตลอด สมัยก่อนไปเที่ยวจังหวัดตากเนาะ ทีโรซู เพื่อนไป10 คน ก็เดินไปเรื่อยๆเพื่อนหยุดทั้งหลังถึงไหนกันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ต้องรอเพื่อนเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะถึงน้ำตกอ่ะอาจารย์ไปเล่นน้ำแล้วเพื่อน ยังไปไม่ถึงคือเพื่อนปวดเข่าปวดข้อกันเดินตามหลังกันเป็นขบวน บางคนก็น้ำหนัก เยอะปวดข้อปวดเข่าแต่อาจารย์นี่ไม่เลยโอ้โหอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะจริงๆเพราะว่าคนเราออกกำลังกายทานอาหารถูกวิธีแล้วก็ ไม่ทานแป้งไม่ต้องมื้อเย็นก็ไม่ต้องทานอะไรมากมายข้าวไม่ต้อง ทานก่อน6 โมงประมาณนั้น6 โมงเกิน6 โมงไปไม่ทานแล้วค่ะไม่เอาอะไรทั้งสิ้นอันเนี้ยเราไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอกเนาะเราต้องรักตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองเท่านั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็ ทักเข้ามาอยากได้อะไร และงวดเนี้ย ถ้าพี่น้องคนเราจะมาเจอกันนะมันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะที่จะมาเจอกันดวงต้องสมพงษ์กันต้องมีวาสนาต่อกันถึงจะเข้ามาเจอกันได้นะได้เข้ามาฟังคนตั้งกี่ล้านคนนะอยู่ใน YouTube เนี่ยมันเยอะนะแต่พี่น้องได้เข้ามาเจอหมายความว่าพี่น้องโชคดีพอสมควรที่จะได้เข้ามาเจอ อาจจะได้ล้างหนี้ล้างสินสิ่งที่ทนทุกข์ทรมานหนี้สินอาจจะได้ล้างเพราะฉะนั้น มีใครอยากจะเข้าก็เข้ามาได้เข้ามาทักทายกันหวยอาจารย์ไม่ใช่จุดธูปหรือไม่ใช่เดาเป็นหวยคำนวณทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเขาจะไปอยู่จุดไหนออกจุดไหนเราไม่สนเหมือนงวดที่แล้วออกจุดไหนก็แล้วแต่แต่ของเราเข้าเพราะเราคำนวณแม่นนะลองดูแล้วมีคนเข้ามาว่าอาจารย์อ่ะก็คงถอยร่นหนีไปแล้วล่ะเพราะว่าอะไรเขาเข้ามาพูดไม่ได้ ของอาจารย์นี่คือเรื่องจริงทำมา10 กว่าปีถ้าไม่จริงอยู่ไม่ได้เพราะว่า10 กว่าปีเนี่ยเราทำมาเนี่ยเราไม่เคยเปลี่ยน พี่น้องจะด่าจะอะไรเข้ามาแหมอุ้ยหวยออกแล้วก็พูดได้เปล่าเลยหวยออกแล้วเราไม่เปลี่ยน คือหวยออกแล้วจะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นออกมาครั้งเดียวเนี่ยอาจารย์ก็จะมีอยู่10ช้อย คือ10 อย่าง หวยแผ่นชีต2 ตัว สูตร1 2เนาะสูตรบนสูตรล่างแล้วก็ไม่วิ่งบนวิ่งล่าง2 ตัวบน2 ตัวล่างชุดคัดเล่นนะก็จะมีอยู่ประมาณ 9 อย่าง 10 อย่างก็ค่อยๆออกมาทำออกมาให้พี่น้องพี่น้องท่านใดรอก็รอท่านใดเร่งก็จะบอกว่าขอไอ้นู้นก่อนไอ้นี้ก่อนอาจารย์ก็ทำให้บางครั้งก็กลัวไม่มีเวลาก็ทำออกมาทีเดียวเลยก็มีเนาะเพราะฉะนั้นไม่เคย รอบนี้ทำออกมาอีก2ช้อยแล้วก็ทำออกมาสำรองไว้อีกไม่ทำ คือเราจะไม่ทำจะไม่เอาเปรียบจะไม่ ทำอะไรที่ มันเกินจริงเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกัน หวังว่ารอบนี้เราจะรวยไปด้วยกันเราจะมีโชคมีลาภด้วยกันนะคะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ